อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกัมมะ กรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็ นี้เราพูดถึงพระสูตรนะฮะที่สำคัญพระสูตรหนึ่งนะที่บางท่านอาจจะคุ้นเคยเนาะชื่อว่าอาณิสูตรนะอาณิสูตร ครับพร้อมไหมครับ อาณิสูตรนะพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ตะโพนชื่ออานกะ ของพวกกษัตริย์ ผู้มีพระนามว่าทสารหะได้มีแล้ว เมื่อตะโพนแตก พวกทสารหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไป สมัย ต่อมา โครงเก่าของตะโพนชื่ออานกะก็หายไป ยังเหลือแต่โครงริม แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุในอนาคตกาลเมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้ว อันลึก มีอรรถอันลึกเป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตะอยู่ จักไม่ปรารถนา ฟัง จักไม่เข้าไปตั้งจิตเพื่อรู้ และจักไม่สำคัญธรรมเหล่านั้นว่าควรเล่าเรียนควรศึกษา แต่เมื่อเขากล่าวพระสูตร อันปราชญ์รจนาไว้ อันนักปราชญ์ร้อยกรองไว้ มีอักษรอันวิจิตร เป็นของภายนอก เป็นสาวกภาษิตอยู่ จักปรารถนาฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตเพื่อรู้ จักสำคัญธรรมเหล่านั้นว่าควรเรียนควรศึกษา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระสูตรเหล่านั้น ที่ตถาคตกล่าวแล้วอันลึกมีอรรถอันลึกเป็นโลกุตระ ประกอบด้วยสุญญตธรรม จากอันตรธาน ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเขากล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวแล้วอันลึกมีอรรถอันลึก เป็นโลกุตระประกอบด้วยสุญญตธรรมอยู่ เราจักฟังด้วยดี จักเงี่ยโสตลงสดับ จักเข้าไปตั้งไว้ซึ่งจิตเพื่อรู้ จักสำคัญคำเหล่านั้นว่า ควรเรียนควรศึกษา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล จบพระสูตรที่เจ็ด คือ พระเจ้าเปรียบเทียบเนาะ ถึง ตะโพนหน้าตาเป็นประมาณประมาณนี้นะตะโพนก็คือ กรองสองหน้าเนี่ย ว่าสมัยก่อนมันมีตะโพนชื่ออนากะเนี่ย ของกษัตริย์ชื่อทสารหะ พอมันแตกหน่อยก็มีการเสียบลิ่มเนี่ยแตกหน่อยก็เสียบลิ่มเสียบไปเสียบมาก็เลย ไอ้ไม้เก่าก็หายหมดไม้ใหม่ไปแทนหมดเลยไอ้ลิ่มๆทั้งหลายกลายเป็นโครงของตะโพนไปเนาะ ก็เปรียบเสมือนว่าภิกษุ ในอนาคต ก็จะไม่สนใจธรรมะอันลึกซึ้งพระเจ้านะพูดถึง พระสูตรพูดถึงเรื่องโลกุตระการหลุดพ้นจากธรรมจากทุกข์อะไรเงี้ย หรือความ ไม่มีตัวไม่มีตนนะสุญญตธรรมความว่างเปล่าจากตัวตนนะพูดถึงพระนิพพานพูดถึงเรื่องอนัตตาเหล่านี้ นะ คือเขาจะไม่สนใจไม่ได้ตั้งใจฟังมัวแต่สนใจฟังคำสอนของ คนอื่นที่อาจจะดู เรียบเรียงมาอย่างดีเป็นคำร้อยกรองนะเป็นภาษิตภายนอก ในนี้บอกเป็นสาวกภาษิตนะบางท่านเข้าใจว่าเป็นคำว่าสาวกภาษิตหมายถึง ภาษิตของคำของพระสาวกนะแต่ในในในอัตถ อรรถกถาอธิบายว่า สาวกภาษิตหมายถึง คำของลูกศิษย์ ของพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นเอาเถอะพอได้ คำของสาวกของศาสดาอื่นๆนะไม่ใช่ คำสอน ของพระพุทธเจ้า ก็พอไปสนใจฟังคำเหล่านั้นไปเชื่อคำเหล่านั้นก็เลย อาจจะไม่สนใจธรรมะที่ลึกซึ้งนะ อันนี้คือปัญหาในการ เข้าถึงธรรมะนะเพราะว่ามัวแต่สนใจเรื่อง ทั่วๆไปธรรมะทั่วๆไปเจริญพร สุดท้ายก็เลยละเลยเรื่องความหลุดพ้นเรื่องอนัตตาเรื่องพระนิพพานซึ่งเป็นแก่นหลักของพุทธศาสนาเลย นะครับโอเค ได้ยินได้บ้างครับทั้งสองท่าน
อืม ของเมย์ก็ คือก็เป็นคนหนึ่งอะค่ะหลวงพี่ที่แบบว่าจะจะชอบไปฟังที่แบบมันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่าย
แต่ใช่ค่ะแล้วก็ อันเนี้ยมันพอมันมาคิดอีกด้านหนึ่งมันก็เขาก็ชอบแบบเท่าที่ฟังนะคะทุกวันเนี้ยคือแบบเหมือนคนละสายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสอนไม่เหมือนมันมันจุดมุ่งหมายอันเดียวกันแต่บางอย่างเส้นทางเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางอย่างก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ไม่ควรทำแบบนี้บางอย่างก็บอกทำแบบนี้ถูกแล้วอะไรเงี้ยบางทีก็มีสับสนเหมือนกันค่ะหลวงพี่
อืม
ค่ะ อย่างเช่นแบบบางทีฟังพุทธวจนะก็เขาก็จะไม่ให้มีแบบเหมือนยุบหนอพองหนออะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราไปฟังของทางสายหลวงพ่อจรัญเนาะก็จะแบบ
เข้าใจ อืม อืม
เป็นสายนั้นเนี้ยค่ะก็จะแบบเหมือนมีขัดกันอะไรเงี้ยค่ะบางเรื่องแต่เราก็เลยยึดว่าอะไรที่เราทำแล้วมันไปได้ก็ทำไปก่อนอะไรเงี้ยที่เราเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 เก็ตเลยครับขอบคุณมากอ่ะคุณนัทเชิญเนี่ย
นี่ครับ ก็ เหมือน เรื่องราวครับ มันก็อาจจะมีมีมีความเป็นจริงอยู่อันนึงแต่มันก็จะมีแบบ อันนู้นตอนนี้อันนี้เติมหน่อยก็จะมาถึงเราอะไรครับ เราตีความอีกกว่าอะไรเงี้ยแก่นของมันก็คือ อาจจะต้องมองว่าเออมันก็คือเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะกองครับ ถ้าถ้าผมมันคือ มันคือเครื่องกำเนิดเสียงครับ อย่างหนึ่งพอยมันคือเครื่องกำเนิดเสียง คือถ้าเรามองว่ามันคือเครื่องกำเนิดเสียงเรารู้วิธีการใช้มันไม่ว่ามันจะ เสียบยังไง หรือว่ามันจะมีเปลี่ยนรูปยังไง คือมันก็คือเครื่องเครื่องกำเนิดเสียงให้จังหวะ ประมาณนี้ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับก็คือเอ่อสาระสำคัญก็คือ ไอ โครงไม้โครงของกลองมันหายไปเนาะกลายเป็นอันใหม่ซึ่งมันไม่ใช่อันเก่าแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แบบ ต้องต้องระวังนะก็คือระวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรา ไปสนใจกับสิ่งที่มันไม่ใช่คำสอนพระเจ้าเนาะเป็นสิ่งที่เป็นคำสอน นอกพระศาสนาหรือไม่ถูกต้องตามคำสอนพระเจ้าเนี่ยคือเติมนี่นิดนี่หน่อยตัดนู่นนี่นี่หน่อยสุดท้ายก็เลย ชาวพุทธก็เลยไม่รู้จะแยกแยะว่าอันไหนเป็น คำสอนพระเจ้าหรืออันไหน อันไหนใช่อันไหนไม่ใช่เงี้ยก็เลยสับสนกันครับ โอเคก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไปปฏิบัติธรรมเนาะในแง่ของการปฏิบัติธรรมก็จะช่วยทำให้เราแบบได้ตรวจสอบคำสอนแล้วว่าอ๋อวิธีการเหล่านี้ หรือคำสอนเหล่านี้มันสอดคล้องไหมอ่าเพราะว่ามัน คำสอนพระเจ้าก็เป็นไปเพื่อการกำจัดทุกข์เพื่อการปล่อยเพื่อการละ นะเพื่อความ สละ นะเพื่อความคลายกำหนัดเป็นต้นนะนั่นคือสิ่งที่เรา พิจารณา เดี๋ยวเราเรียนเชิญได้ เริ่มปฏิบัติกันนะครับ ครับ เชิญครับ อ่าเจริญพร อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เหมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ เจริญพร